อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้จะพาไปเดินตลาดเวียดนามค่ะ ซึ่งมีผักผลไม้แบบไทยๆเพียบนะคะ แต่บอกไว้ก่อนค่ะว่าคลิปนี้นะคะ ถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วสิ้นปีค่ะ แล้วก็ลืมตัดลงนะคะ เพราะฉะนั้นราคาที่เห็นคือตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
จะไม่เอามาลงก็เสียดายนะคะ เพราะว่าตลาดน่าเดินซื้อของมากค่ะ
มีมะม่วงด้วยค่ะ เป็นมะม่วงเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้นะคะ อ่านตามป้ายนะคะ กิโลละ เจ็ด ดอลลาร์กว่าๆประมาณ ร้อยแปดสิบ กว่าบาทไทยนะคะ แล้วก็เงาะสดๆค่ะ เงาะนี่กิโลละ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทไทยค่ะ แล้วก็ลิ้นจี่โหน่าซื้อมากเลยมี สอง กิโลนะคะต่อกล่อง กล่องละ เก้าสิบ ดอลลาร์ประมาณ สองพัน กว่าบาทไทยค่ะ
คุณแม่สามีกำลังเลือกซื้อมะเขือเปราะอยู่พอดีนะคะ ก็ที่เห็นกิโลละ เจ็ด ดอลลาร์กว่าๆประมาณ ร้อยแปดสิบ กว่าบาทไทยนะคะ แล้วก็มีบวบนะคะ แล้วก็มีฟักเขียวค่ะ ตัวปัญหาค่ะฟักเขียวเวลาไปซื้อผักทีไรเนี่ย บางทีลืมตัวชอบพูดภาษาไทยอะค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษมันเป็นคำไม่สุภาพใช่ไหมคะก็ซื้อถั่วฝักยาวค่ะ หลายๆคนชอบชื่อถั่วฝักยาวภาษาอังกฤษนะคะ snake beans นะคะ ฟังแล้วน่ารักนะถั่วงูนะคะ ก็โลละ สิบสอง ดอลลาร์กว่าๆประมาณ สามร้อย กว่าบาทไทยค่ะ แล้วคุณแม่ก็หยิบของถูกใจให้นะคะมะละกอไปทำส้มตำแกงส้มนะคะ โลละ เก้า ดอลลาร์ประมาณ สองร้อย บาทไทยค่ะ
ต้น
หอมมัดละดอลลาร์กว่าๆประมาณ สามสิบ กว่าบาทไทย แล้วก็ผักกาดแก้ว สอง ดอลลาร์ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทไทยนะคะ แวะซื้อขนมหวานของเวียดนามนะคะ ซึ่งคล้ายๆกับขนมหวานน้ำกะทิแบบไทยๆนะคะ พวกลอดช่องนะคะ พวกทับทิมกรอบหรือเมล็ดธัญพืชนะคะ มีขนมชั้นวุ้นน้ำมะพร้าวที่มีชีสตรงกลางนี่ทั้งแปลกทั้งอร่อยค่ะ แต่ที่แน่ๆหมูยอเวียดนามอร่อยมากค่ะ